บึดเล่นสักบึดมันอ่อนๆก่อน
สวายครับสวาย
เล่นสักบึด เอาหัวมันพ่นน้ำมันน้อยเออนั่นเนาะ
โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ยรุ่นเนี่ยรุ่นนี้นักขนาดอ่ะ
มาตัก
ไป
โอ้
สักอย่าง
ทางเพกอ่ะ บอกเอาอย่างมาตักอ่ะ
เอาเข้าบอเข้าบอเข้าบอ
เขาบอลกับหัวบอหัว
อุ้มเอาอย่างเดียวนี่นะ
เอามันปักหัว
ไกลๆเข้ามาดึงเข้ามาแฮมดึงเข้ามาแฮม หัวใจดึง ม้วนม้วนม้วนมาแฮม
ใกล้ๆเนี่ยกับพืชขึ้นมานี่เอา กำปลายไหมนะ
โอ้
เอานี่เอาแล้วมันปักน้อง
โอ้
มันปักหนาน่ะอันนั้นน่ะ
มีการเบ็ดกันไหม เดี๋ยวผมเอาเบ็ดนี่ออกก่อน กล้องเบ็ดนี่ขึ้นมาตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แห้งกันนะเนาะ เหี่ยงมันจะปักหัวเหี่ยงนั่นน่ะ ระวัง
สวายครับสด
ใส่หูใส่หูกัน
ๆจากบอครับ
แต่มันมีตัวใหญ่กว่านี้พุดละ ระวังคุยระวังคุย